ออกจากบ้านวันนี้พกเงินมา100เดียวแล้วมาเดินเที่ยวงานชักพระทุ่งสงแวะมาที่บูธฮอนด้าทุ่งสงปิยะกลการครับเพราะว่าคุณสามารถใช้เงิน100เดียวจองรถทุกรุ่นกับ Honda ทุ่งสงปิยะกลการรับเสื้อ Honda สวยๆ Limited Edition รับไปจากมือเจ๊มาลีแบบนี้โดยตรงทุกคนเลยเฉพาะคนที่จองรถในงานชักพระทุ่งสงเท่านั้นวันนี้ผมดีเจนัท คลังทรัพย์ปักหมุดลงพื้นที่มาหน้าอำเภอทุ่งสงกับงานชักพระประจำปี 2568 ครับเดินแวะมาที่บูธทุ่งสงปิยะกลการเจอมอเตอร์ไซค์ Honda สวยๆเยอะมาก อย่าง CBR คันนี้ก็ลดไปเลยถึง 30,000 บาท แล้วมาเจอฟอร์ซ่าในราคาแค่190,000ใครจะอดใจไหวครับ ส่วนสกูปี้รุ่นยอดนิยมคันนี้ทุ่งสงปิยะก็ออกเงินช่วยดาวให้อีก 2,000 บาท ผ่อนสบายมาก แล้วยังมีโอกาสได้ลุ้นรับรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าลดแลกแจกแถมเพียบครับ มาที่บูธทุ่งสงปิยะ คุณสามารถเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าได้ง่ายมากๆ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการออกรถทำอาชีพอะไรก็ออกรถได้สบายมาก งานชักพระทุ่งสงปีนี้จัดขึ้นจนถึงวันที่ 14 ตุลาคม 2568 มาเดินเที่ยวงานทำบุญเรือพระซื้อของกินอร่อยๆแล้ว ก็อย่าลืมแวะมาที่บูธทุ่งสงปิยะกลการ แล้วคุณจะได้รู้ว่าออกรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ากับทุ่งสงปิยะง่ายมากขับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ากลับบ้านได้เลย